ครับวันนี้มา ครับสวัสดีครับพ่อแม่ซีเราหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ช่องทรง ชาแนลนะครับ ก็ เดินทางมางานบวชหลานนะครับที่ อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ช่วงเย็นนะครับได้มานั่งชมทะเลนะครับในช่วงเย็น ครับ ชมบรรยากาศในช่วงเย็น น้ำใสมากครับที่ ปราณบุรี300ยอดครับ
อุ้ย เจ็บไหมเนี่ย
วันนี้พา ครอบครัวญาติๆนะครับ มาบวชหลานนะครับ งานบวชหลานนะครับลูกของน้องสาวนะครับที่
มาร์ค ถ้าขึ้นทะเล
หมู่ที่ 1นะครับหมู่ที่1นะครับตำบล300ยอดอำเภอ300ยอดประจวบคีรีขันธ์ครับ ชมบรรยากาศช่วงเย็นครับ
หน้ามันขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
ขอไปเล่นกันนู่น
ไปเล่นกันซีรีสอร์ทอ่ะ
หาเล่นกันเนาะ
หน้ามันขึ้นเลยยาย
นี่
ลึกไหมพี่หนอน
ไม่รู้หนูหน้ามันขึ้น
ลึกนี่เด้
มาเขาไหนลงไหมล่ะเด็กหน่อย
ลง ไอ้น้องพอดเอาได้
ลงได้แค่ช่วงบันไดนี่แหละ
เดี๋ยวมาพ่อบอกถอดเสื้อเลย พี่เมลยาเมลอย่าลงนะเขาจะนั่งตรงนั้นเดี๋ยวตกเออ
มีแรงเออ
แต่พี่เลี้ยงไม่เดินมาละเดี๋ยวมันไกล
เมลไม่ต้องลงไปพอพี่มาร์คเดี๋ยวลงไป
พี่เปิด เอาเลย หน้า พี่เมลเดินมาแต่ยาย
แม่
ทิ้งเก็บมดนอนเหลืออีกคนเดียว
อบอย แกก็พาเดินมาแต่ยาน่ะ
น้องไปเลยนะนั่งลงไป
เห็น ลูก้าบอกทหารบอกถ้าไปเอารถมารับมาสิ
เออ
ทหารบอกมาก็ใครฉันมาคนเดียว
ทหารออกมาคนเดียวเอง
เพราะว่าลูการับไง ฟังเสียงคลื่นเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ชายทะเล300ยอด
เอามาดู
เขตปราณบุรีเขต300ยอด
ไปติด ตอนเช้าเขาบอก เขาว่าห้องกว้างวันนี้มีว่าห้องกว้าง
พักเลยหน่วยไปเห็น
มีมานอนแต่ทรงเด็กคนไปดูห้อง
ห้องกว้างไหม
ห้าหกคน
โอ้กว้างตั้ง6 เตียง
เหมือนพูลวิลล่า
6 เตียงแล้วก็มีพื้นที่บริเวณนั่นอีกโอ้ย เขาเช่าไว้ให้นั่นแหละ
มันเป็นพูลวิลล่า
ก็พวกมาเที่ยวนี่เลยเขาไปเช่านอนกัน ทำดีเจนดอก
เขาเช่าไว้ให้มีอยู่สามห้อง ห้องที่2 3 4ตาทรงไปดูนาบอยไปพาไปดูห้องตาทรงกัน ห้องที่4ที่จะได้พักร่วมกันนี่แหละ แล้วก็ห้องเปิ้ลของ พวกงูมิวอะไรเนี่ยก็อีกห้องหนึ่งห้องที่3อีกห้อง
อาหารอ่ะนางบอกไปแจกห้องที่เดียวนางเย็นมีแรงอยู่ อาหารหลาย
เวลาฝนตกเลยยีเม <laughs> ไปจังใดฝนตก
มาตลอดทางเลย ล้างรถมาก็มา ไม่ได้เอามา ที่ เตารีดมา เขารีดมา
ไปดูแล้วเดี๋ยวเขามาจาก ประชุมแมวมาเอา
มายังใหญ่
มาเลยตัวนึงไปใส่วันบวช
แมวมา
ใหญ่มาถึงเลยเราเลยดีกว่าใหญ่เอมิก ใหญ่ดีกว่าใหญ่เอมิกมาถึงแล้ว
จะเอาเสื้อ ลูกไม้มาแมวมา
อะไรลูก
นี่เราเพิ่มแสงเข้าไปเมื่อกี้ไม่ได้เพิ่มแสงโอ้ยที่นี่เพิ่มแสงแล้วที่นี่โอเคเลย
อุตส่าห์มาจะถึงเลยเว้ย
ย่ามานั่งเล่นตรงนี้ก่อนเย็นดี
จะดีกว่าจะดีคือเดินถึงนี่น่ะ
โอ้ยย่าเดินมากินถึงเลยนั่น
ฉันจะไม่ยังมีพวกแย่กันเลย
มาโทรศัพท์มาไม่
นี่ขนาดแกยุดเดียวนะนี่ยุดเดียวมาตั้งนานแล้ว
ถึงไหนถึงไหนย่า นะ โอ้
ตามที่ท่องเที่ยว
ตอนเช้า
โอ้
ใช่ไหม มีแต่เช้ามาถ่ายรูปตอนเช้าหนู
ใช่ตอนเช้าบอกตะวันขึ้นยังสวยเลย
ตะวันขึ้น
อยู่
ตกใจก็เลย เรียนต้องขึ้นแต่ก็แต่
บรรยากาศช่วง เย็นครับ เวลาประมาณ 19:05 น.ครับ
จะเดินขึ้นมาได้อย่างไร แต่ยายก็ได้นี่
โอ้ย
ครับ ที่ไฟแจ้งๆนะเป็นอำเภอบ่ยาย โอ้
วันนี้เอา
อืม
ในรถวิ่งสายแล้วเดี๋ยวได้ตลอดเลย
อืม
ไปวังคุณ บ้านใหม่ยาวเด้ยากแกก็ไปเด้
เงา
ยากก็ไปไม่ใช่ไม่ยากวัดขึ้นบ้านใหม่บอยไกลยาวน่ะ บ้านใหม่พึ่งก็ตะกอนน่ะโคราชน่ะย่าไปไหม นั่นแหละย่าไปไหม ย่าไปไหม เออนั่นแหละย่าไปย่าก็ไป
<laughs> ยาว
เด็กพาไปเที่ยวอะไร เลี้ยวไปนู่นไปนู่นนู่น
เขาพนมรุ้งนี่
ขึ้นเรือไปอีกชั่วโมงครึ่งแล้วลุงอีกวันก็เช่ารถวันก็แค่ร้อยเที่ยววัน
ค่ะ
จะเดินไม่ไหวเขาไม่เลยไม่พาไปตอนนี้กำลังแข็งแรง
แม่ละกันเป็นไงน่ะ
เดี๋ยวตอนเช้ารถวิ่งมา
ตาเสียนานเลยนี่ยาย
รถวิ่งมาตั้งขากล้องถ่ายวิดีโอใช่
ยายตาเสียนานเลยนี่ โอ้หลายปีแล้ว
เรือหรือเปล่า
เออ แข็งแรงเนาะอยู่คนเดียวได้
พ่อหมิวอ่ะ พ่อหมิวข้างบนตรงนู้น พ่อหมิวอยู่ตรงที่ออกกำลังกาย
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ